ดูมือที่หนึ่งป.4 ป.5 ป.6 อ่านเจอป.4เลยค่ะ ดูภาพนะคะ ใครอ่ะ โอ้ใครไม่รู้จักแย่แล้วคนคนนี้ โอ้ยใครเนี่ย เล่าเลยครับ เขาบอกว่าพี่แพนเค้กกำลังอะไรนะ พี่แพนเค้ก ไป เล่นกับเพื่อนที่ พี่แพนเค้กเดินแล้วนะคะตอนนี้พี่เมื่อกี้พี่แพนเค้กยืนยิ้มอยู่ แล้วก็ไปหาใจแล้วก็เจอภาพนี้
พี่โหน่งเล่นละครตลก พี่แพนเค้กมีความสุขค่ะ พี่แพนเค้กได้เดินไปเล่น ได้เดินไปชายหาด หาดทราย
อ่านคำไม่ดีนะคะนักเรียนอ่านคำไม่ดีนะคะ
และได้เจอสัตว์ประหลาด แล้วเขาได้ตะโกนว่า Help me
เดินไปที่หาดทรายอยู่ๆก็ตะโกน help me ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
แล้วเขาก็ได้วิ่งไปเจอรูปปั้นค่ะ เขาได้เจอรูปปั้นแล้วเขามีความสุขแล้วเขาก็เลยขี่รถกลับบ้าน รูปปั้นเด็กไหว้คุณแม่
อ๋อ ต้องประมาณนี้นะคะแต่จบค่ะก็คือเดินไปเรื่อยเจอนั่นเจอนี่เจอโน่นแล้วก็จบค่ะนะคะ